ขั้นตอนแรกในการแต่งหน้าก็คือการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ หลังจากที่ฉีดสเปรย์น้ำแร่ลงไปบนผิว พาวจะใช้เป็นพวกทรีทเมนต์โลชั่นลงก่อน นวดให้ซึมไปกับผิวเลยนะคะ เป็นการปลุกผิวให้ตื่นในขั้นตอนแรกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พาวก็จะใช้แบบเนื้อครีมลงทับไปอีกทีนึงนะคะ เป็นการเติมความชุ่มชื้นอีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็ให้ texture ผิวที่สวยขึ้นเงาด้วยค่ะ พาวก็จะใช้วิธีการใช้มือนวดลงไปบนผิวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผิวที่ลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแต่งหน้าในขั้นตอนถัดไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ พาวจะลง primer แล้วก็ base ปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ วิธีการลงก็คือจะเกลี่ยจากกลางหน้าออกขอบหน้าแบบนี้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วแล้วก็ให้สีสม่ำเสมอรวมทั้งอย่าลืมลงที่คอด้วยนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการลงรองพื้นนะคะ วันนี้พาวใช้รองพื้นสองตัว ใช้แปรงลงเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากกลางหน้าเกลี่ยออกขอบหน้าแล้วก็ค่อยมาแทบๆนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้รองพื้นเนี่ยดูเป็นผิวมากขึ้น แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใช้คอนซีลเลอร์เก็บใต้ตานะคะ แล้วก็รอยต่างๆที่เหลืออยู่จากที่รองพื้นเก็บไม่หมดนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการลง blush on แบบเนื้อครีม วันนี้พาวเลือกใช้สีชมพูตุ่นๆนะคะ ลงช่วงประมาณโหนกแก้มประมาณนี้ แล้วก็กระจายสีให้ฟุ้งดูฟุ้งสวยนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นไฮไลท์แบบเนื้อน้ำเพิ่มความฉ่ำแบบซุปเปอร์ฉ่ำเข้าไปอีกเลยจ้า หลังจากที่ได้ผิวที่ต้องการแล้วนะคะ พาวก็จะเซตผิวด้วยแป้งที่มีความเป็น shimmer นิดๆนะคะ เพื่อให้ผิวดูไม่ matte จนเกินไป แต่ว่าจะเซตเฉพาะจุดเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เซตทั้งหน้า แล้วก็เติมเงาให้หน้านะคะ ด้วยการใช้ shading นะคะ แค่เฉพาะกรอบหน้าเท่านั้น เพราะว่าวันนี้น้องนางแบบของเราเนี่ยมีความร่องแก้มอยู่แล้ว เราก็จะไม่เน้นตรงร่องแก้มนะคะ แล้วก็ shading ตรงช่วงจมูกด้วยเพื่อเพิ่มมิติให้กับใบหน้านะคะ พาวจะใช้ blush on แบบฝุ่นนะคะ ปัดทับลงไปอีกที แต่ใช้วิธีการ tap tap เบาๆนะคะ เน้นว่าเบาๆ เพื่อให้สีมันดูฟุ้งกระจายมากขึ้น แล้วก็มีความระเรื่อระเรื่อเบาๆเท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นการแต่งตาค่ะ พาวจะใช้สีเนื้อ matte นะคะ ลงไปก่อนเพื่อสร้างเงาเบ้าตาให้ชัดขึ้น แล้วก็จะใช้สี shimmer กดทับลงไปแบบนี้นะคะ ตรงช่วงกลางตาเพื่อให้ตาดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ดูหวานมากขึ้นนะคะ จากนั้นจะใช้สีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีเข้มขึ้นมาเนี่ยคัดเบ้านะคะ เน้นว่าคัดเบ้าแต่เป็นการคัดเบ้าแบบฟุ้งๆ ไล่สีขึ้นไปฟุ้งๆแบบนี้เลยค่ะ โดยวิธีการไล่สีตาของพาวนะคะ พาวจะใช้วิธีการไล่จากล่างขึ้นบนก็คือจะลงสีที่ช่วงขอบตาก่อนแล้วก็ไล่ขึ้นนะคะ ส่วนตาล่างเนี่ยพาวจะใช้สี shimmer นะคะ ลงช่วยให้ตาเนี่ยดูโตมากขึ้น แล้วก็จะคัดขอบข้างล่างด้วยสีเนื้อ matte อีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเนื้อ matte ที่เป็นโทนกลางๆหน่อยนะคะ เพื่อให้ดูไม่เข้มจนเกินไปค่ะ มาเขียนคิ้วกันค่ะ วิธีการเขียนคิ้วของพาวก็คือจะใช้สบู่ในการเซตคิ้วให้ตั้งขึ้นเรียงเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วร่างโค้งด้านล่างเบาๆแบบนี้ แล้วจากนั้นก็จะใช้ สีฝุ่นนะคะ ค่อยๆระบายสีจากหาง แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ให้สีดู smooth มากที่สุดนะคะ วิธีนี้จะทำให้ได้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติฟุ้งสวยค่ะ ในส่วนของเส้น liner นะคะ พาวจะใช้ดินสอ gel liner แบบนี้ เพราะว่ามันเขียนง่ายกว่านะคะ แล้วก็ลงไปในเส้นขอบตาด้านบน ช่วงหางตาเนี่ยพาวจะเขียนชิดๆขอบหางตาก่อน แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยลากเส้นตวัดออกมา มันก็จะได้เส้นที่ฟุ้งสวยกำลังดีค่ะ ส่วนสีปากวันนี้พาวจะใช้โทนชมพูนะคะ แต่ว่าพาวจะใช้ base ปากสีนูดๆก่อน แล้วก็ลงทับด้วยสีชมพูอีกครั้งหนึ่งค่ะ